เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งวันนี้ฮะอยู่เกม Minecraft ในมินิเกม Sky Giant Sky Giant อ่านะครับ Giant Giant โนบิตะซิซุกะคิซุงิคิซุงิ โอ้แฟนแฟนซิซุกะนี่ต้องเป็นไอ้นี่ โนบิตะเว้ยโหเขาเชียร์ตลอดปี เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
ไม่น่ามีเนื้อ
ขุดของชิ้นเดียวได้ได้ diamond สองชิ้นได้ pickaxe ได้เลยครบเลย นั่นไง นั่นไง ดาบมาแล้วจ้า น้องแบบแฟนพี่บอกแฟนพี่ดูแฟนพี่บอกเลยว่า ไม่น่าชนะเล่นกันอย่างเงี้ยไม่น่าจะชนะ เฮ้ยโอ้เล่นอย่างเงี้ยมันชนะได้โอ้อย่าดูถูก เอ้ยเอ้ยเอาดาบตกไม่โอ้เซ็งเลยดาบตกครับดาบไม่น่าตกก็ตกเฉยเลย ตูมไปเออดีมากนั่นแหละตูมไปเนี่ยหายครับผมที่ขุด เลเวลหายเฉยเลย ตอนนี้มีเสื้อเอาเสื้อไหม พวกเราจะเคยชนะเขาบ้างไหมเติ้ล พวกเราจะเคยชนะเขาบ้างไหมเนี่ยแพ้ทั้งวันเลยพวกเราเนี่ยพวกเลเวลฝั่งตรงข้ามแบบพี่ว่าเดี๋ยวตรงข้ามแม่งมาเอาเลเวลแน่นอนเลย ต้องรีบไป เลเวลสิบสี่เองวะ น้อยอยู่น้อยอยู่ เฮ้ย เลย ต้น enchant อยู่ไหนอะที่เดิมใช่ไหมโอเคเห็นละ ลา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 เต้นได้ชุดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้นต้นต้นมีคนบุกต้นมีคนบุก อืมบุกบุกบุกเฮ้ยเฮ้ยมัน enchant ของแล้วหูหูดาบแรงดาบแรง แรงเหรอแรงเหรอต้นต้นเร็วต้นเร็วนะ เร็วเร็วต้นมันจะเข้ารูแล้วจะเข้ารูแล้ว ต้นพี่ตายโอ้โหมันตายก่อนรีบบุดรูเลยรีบบุดรูเลยรีบบุดรูเลย โดนแน่โดนแน่ไอ้สีน้ำเงินอย่าเปิดศึกขอร้องอย่าเปิดศึก
ถ้าไม่อยากแพ้อย่ายิ้มให้พี่
อย่ายิ้มให้พี่
จะหมดแล้ว
พี่ต้องยอมตายก่อนเต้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 นรีบไปนี่นะพี่ตอดเลยให้มันให้มันตกกระจายก่อน โดนเลเวลโดนขุดหมดแล้วเติ้ลพี่ว่าน่าจะโดนขุดหมดแล้วล่ะบ้านนี้ที่บ้านที่ไม่มีคนฟาร์มเวล โอ้โห ผมขอตัว enchant กลับไปนะครับผม จะได้เอาไว้บวกกลางทางเลย โหเติ้ลพี่มาแบบโอ้โหเวล full อะเติ้ล ดาบขอเป็นดาบเสื้อก็ได้ครับ เวล full เวล full เวล full ครับ นี่เจอ creeper ที่พี่ให้มันไอ้นี่นะโอ้ยสิบยี่สิบแล้ว โอ้ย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 เอาเว้ยเอาเว้ย มีสิทธิ์มีสิทธิ์ครับผม ดาบไหมไม่ดาบ creeper โผล่แล้วที่แบบตุ้มเลยอะไรเงี้ยจะตายแล้วเนี่ยไม่ใช่อะไร
ลงเอาก็ได้มั้งพี่
ไม่ต้องพี่ว่าเลือดพี่เต็มแล้ว อย่าตีดิ
ว่าแล้ว
เพื่อนเก็บเวลอยู่ ตี ตีจังเลยตีจังเลยมาดิมาดิ ตีบ๊ายบาย โอ้โหมันมาล่าพี่ถึงนี่เลยเว้ย คือแบบผมมาแค่เก็บเวลครับ ขอร้องอย่ามายุ่งกับผม
มีด้วยกินน้ำไป เป็นบ้าน
Enchant ไม่ตรงนี้แหละครับ Enchant ใต้ฐานไปแหละ พี่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงพี่เทิร์นขนาดนี้ โอเคมันต้องใช้ดาบนี้แหละ แล้วก็รองเท้า เออรองเท้า
สีแน่เลย
เฮ้ย พี่ว่าต่อไปบ้านแล้วล่ะเติ้ลพี่ว่าต่อไปจะได้เป็นบ้านแล้วล่ะ
เอากูจะเป็นบ้านตั้งเป็นฐานด้วย อ้อมันมาแล้วพี่
สีอะไร
ใช่
สีอะไรล่ะ
มาคนเดียวเองครับ
โอ้ยซอมบี้ขึ้นยากจังวะ ต้นกันได้ใช่ไหม
เอ้ยพี่ มันมาต่ออีกตัวหนึ่ง
ไหวเปล่า ไหวเปล่า
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไอ้นี่มันมาตุย
ถ้ามันไม่กลับบ้านมันบ้านมันแตกก่อนเรานะ
ใช่ แป๊บนึง
ต้นตีตายแล้วบอกหมดบอกหมดบอกแล้วพี่นะ นี่พี่ยังเอาของไม่ครบเลยเนี่ย
ไม่มันมาสองตัวนะพี่มันมาสองตัว
ดูดิดูเซนบ้านเลย
ใกล้ใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้ว
มันตายหมดยัง
ยังยังพี่ยังยัง ทำไมตีไม่โดนวะนี่ ที่ไหนพี่
เฮ้ยทำไม
โอ้
มันเหมือนแหลกวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม
อืมตายแล้วพี่ตายแล้ว
อืม อืม
ใช่
เฮ้ยเหนื่อย โอ้โหเวลยี่สิบสี่ผมมาเพื่ออะไรเนี่ย ทำไมเขาทีมเขาไม่กลับบ้านคือแบบพี่ฟาร์มเลยแบบเพื่อไว้แบบเอาไปรวมในแท่งทีเดียวเลยเนี่ย โอ้โหจีจีฮะ
พี่รู้อะไรไหม
ฮะ
เขาอะเขาให้อีกคนหนึ่งมาไว้อยู่หน้าบ้านแล้วอีกคนหนึ่งอยู่
ดีบ้านเราเป็นคนกันไง
ได้
โอ้ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย โอเคผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับโหชนะอีกแล้วเลยเว้ยบ๊ายบายครับ เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย